ครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมเอ็มวัดระฆังนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องเอ็มวัดระฆัง Official นะครับ ก็ สำหรับเนื้อหาวันนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ เป็นเหรียญหล่อนะครับ ของหลวงปู่ศุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ คือพิมพ์ประภามณฑลรัศมีนะครับ ก็เป็นอีกพิมพ์นึงนะครับที่ได้รับความนิยมนะครับ ปัจจุบันนี้ก็มีมูลค่าสูงนะครับ ก็ถือว่า เป็นพระเครื่องนะครับที่มีความน่าสนใจนะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับของ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็มานำเสนอนะครับ ก็เป็นพระเครื่องนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับของหลวงปู่ศุขนะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ก็นำมาร่วมศึกษากับทุกท่านในวันนี้นะครับ ก็ขอเชิญทุกท่านนะครับไปรับชมการพิจารณาได้เลยนะครับ วันนี้นะครับก็มาร่วมศึกษานะครับกับทุกท่านนะครับ ก็เป็นลักษณะของเนื้อหานะครับของ พระ เหรียญหล่อนะครับของหลวงปู่ศุขนะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ก็เป็นพิมพ์ประภามณฑลนะครับ ลักษณะนะครับการพิจารณานะครับ อันดับแรกๆเลยนะครับ เราก็พิจารณาในส่วนของพิมพ์ต่างๆนะครับ ก็จะมีความถูกต้องนะครับ ในส่วนของ ธรรมชาตินะครับต่างๆนะครับ ลักษณะของธรรมชาตินะครับ ก็จะเป็นธรรมชาติของ เนื้อโลหะผสมนะครับ ก็จะมีธรรมชาติของกระบวนการหล่อต่างๆนะครับ พระเครื่องนะครับของหลวงปู่ศุขนะครับ พิมพ์นี้นะครับ ก็จะมีลักษณะของ การสร้างที่เป็นลักษณะคล้ายๆแผ่นนะครับ แล้วก็ตัดด้านข้างออกนะครับ ตัดด้านข้างนะครับ ก็เป็นลักษณะที่ มีความเรียบร้อยนะครับ ด้านข้างก็จะมีความเรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะเห็นร่องรอยการตัดเฉือนนะครับ ด้านข้างออกนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นลักษณะของการหล่อแบบเป็นแผ่นใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ตัดซอยออกเป็นขนาดเล็กนะครับ ก็ กระบวนการก็มีส่วนสำคัญนะครับ ในส่วนของพิมพ์ประภามณฑลรัศมีนะครับ เราจะเห็นลักษณะ ของรัศมี นะครับ ด้านข้างนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ เห็นไหมครับ ด้านนี้อาจจะมองไม่ค่อยชัดหน่อยนะครับ ลักษณะก็จะมีความคมชัดนะครับ สวยงามแบบนี้เลยนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะรอบๆนะครับ บริเวณซุ้มต่างๆนะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตซูมนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ รัศมีนะครับเห็นไหมครับ ก็จะมีความสวยงามนะครับ แบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ ก็จะเป็นลักษณะของเส้นขีดนะครับ คมๆนะครับ ส่วนนี้นะครับ บริเวณของซุ้มนะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ในส่วนของพุทธศิลป์นะครับ พุทธศิลป์นะครับของพิมพ์ประภามณฑลนะครับ ก็จะมีลักษณะคล้ายประภามณฑลด้านบนนะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้ตรงบริเวณนี้นะครับ ก็จะมีความคมชัดสวยงามนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ ในส่วนของพระเกศนะครับ พระเกศก็จะเป็นทรงคล้ายๆกับบัวตูมนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ คล้ายๆกับเกศบัวตูมนะครับ ฐานพระเกศนะครับ ก็จะมีลักษณะของคล้ายๆกับพวงมาลัยครอบอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ตรงส่วนนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ก็เป็นลักษณะที่สำคัญนะครับ บริเวณพระเกศนะครับ ในส่วนของพระเศียรนะครับ บริเวณใบหน้านะครับ ต้องมีความคมชัดนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีตาทั้งสองข้างเลยนะครับ รวมถึงจมูกต่างๆนะครับ ก็เชื่อมไปถึงหน้าผากเลยนะครับ ก็ถือว่ามีความสวยงามนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเอียงให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะเห็นตานะครับ มีความคมชัดนะครับ เห็นไหมครับ นี่จมูกนะครับ เห็นไหมครับ ก็ลักษณะมีความคมชัดแบบนี้เลยนะครับ อีกข้างหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะเห็นว่ามีดวงตาทั้งสองข้างนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ จมูกนะครับ มีความคมชัดนะครับ ก็ในส่วนของใบหูนะครับ นี่ใบหูนะครับ ก็จะมีความคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ เห็นไหมครับ นะครับ บริเวณใบหูตรงบริเวณนี้นะครับ ระหว่างประภามณฑลนะครับ เราก็จะเห็นมีเนื้อเกินนะครับ หนึ่งก้อนนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญนะครับ บริเวณใบหูนะครับ ในส่วนขององค์พระนะครับ องค์พระนะครับ ก็จะพิจารณาตรงบริเวณผ้าสังกตินะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ ก็จะนูนขึ้นมาเลยนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมเอียงให้ดูนะครับ นี่นะครับ เราก็จะเห็นเป็นเส้นคมๆเลยนะครับ ลักษณะคล้ายผ้าสังกตินะครับ นี่เห็นไหมครับด้านข้างนะเห็นไหมครับ บริเวณนี้ นะครับ ก็ ลักษณะก็แบบนี้เลยนะครับ ถือว่าเป็นส่วนสำคัญนะครับ ตรงส่วนนี้ นะครับ ในส่วนของบริเวณของหน้าตักนะครับ เราก็จะเห็นเป็นเส้นขีดๆนะครับสองเส้นนะครับ นี่ส่วนนี้นะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะมีความคมชัดนะครับ ลักษณะเหมือนเป็นกำไลข้อเท้านะครับ นี่อันนี้ก็เส้นหนึ่งนะครับ ก็ถือเป็นส่วนสำคัญนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ ในส่วนของ บริเวณฐานกลีบบัวนะครับ ฐานกลีบบัวนะครับ ก็จะมี2ชั้นนะครับ ชั้นที่1ชั้นที่2นะครับ บริเวณหน้าตักนะครับ กับฐานกลีบบัวชั้นที่1นะครับ จะต้องมีเส้นคมๆ1เส้นนะครับ เห็นไหมครับ ตรงส่วนนี้นะครับ ก็แลดูมีความคมชัดสวยงามเห็นไหมครับแลดูมีมิตินะครับ ที่สวยงามนะครับ เห็นไหมครับ ตรงส่วนนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญครับก็คือเส้นระหว่างฐานกลีบบัวนะครับ อีกหนึ่งเส้นนะครับ ก็ต้องมีความคมชัดแบบนี้เลย นะครับ ส่วนนี้นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมเอียงให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ก็แลดูมีมิตินะครับ เป็นเส้นระหว่างฐานกลีบบัวหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็ ระหว่างของหน้าตักกับฐานกลีบบัวอีกหนึ่งเส้นนะครับ เห็นไหมครับ ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญนะครับ ส่วนนี้นะครับ ฐานกลีบบัวนะครับ ต้องมีความคมชัดสวยงามนะครับ เห็นไหมครับ แลดูเป็นกลีบบัวสวยงามเลยนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ ลักษณะด้านหน้านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะมีธรรมชาตินะครับ ของ เนื้อโลหะหล่อให้เราได้พิจารณานะครับ เราก็จะพิจารณารอบๆเห็นไหมครับ เราก็จะเห็นเป็นลักษณะของ เนื้อที่ปิ้นนะครับ มาด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ เดี๋ยวดูอีกข้างหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ ก็เป็นเนื้อปิ้นออกมานะครับ ก็ถือเป็นส่วนสำคัญนะครับ ส่วนนี้นะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ และดูความเรียบร้อยต่างๆนะครับ ก็ถือเป็นส่วนสำคัญนะครับ ก็เอียงๆดูนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะเห็นร่องรอยต่างๆนะครับ ก็ด้านหลังนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นเนื้อหานะครับของ พระเหรียญหล่อนะครับ ก็เป็นพระ เครื่องนะครับที่ได้รับความนิยมนะครับ ก็ เป็นพระเครื่องที่มีความน่าสนใจนะครับ ก็นำมาร่วมศึกษากับทุกท่านนะครับ ท่านใดนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็เป็นการร่วมศึกษากันนะครับ ก็ เป็นอีกพระเครื่องหนึ่งนะครับที่มีความยอดนิยมนะครับ ก็ขอฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับในช่องทางของ เอ็ม วัดระฆัง Official ด้วยนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ กำลังศึกษานะครับ พระเครื่องที่มีความยอดนิยมนะครับ ก็สามารถศึกษานะครับได้ตามคลิปของช่องนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผม เอ็ม วัดระฆังนะครับ ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ EP ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ